Go cars, go cars.
สวัสดีจ้า เดี๋ยวจะเอา ถุงกระป๋องหลังบ้านที่เก็บสะสมไว้เนาะจ้ะเนาะ เก็บสะสมมาไว้ก่อนหน้าหนาวนี่เนาะ เก็บไว้หลายๆ อันนี้หลายเดือนแล้วเด้นี่ หลายเดือนเกือบปีแล้วรวมมาไว้หลังบ้าน เพราะว่ายามเอาไปขายก็จะเอาแต่ถุงเล็กไป เพราะว่ามันหนักเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะลองเอาถุงใหญ่ไปว่าจะได้เท่าใดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ถุงขยะนะ นี่เป็นถุงกระป๋องที่เก็บสะสมไว้แล้วเอาไปไว้หลังบ้านเนาะจ้ะ เอาไปไว้หลังบางโค้ง นี่ก็ประมาณเก็บมาได้เป็นปี แต่ส่วนมากหนูก็จะทยอยออกไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะแต่ใส่ถุงเล็กๆไป ที่นี่ มันจะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว ก็เพราะว่าบ่ได้เอาถุงใหญ่ไปจักเทื่อแม่นบ่ล่ะ แล้วมันก็ตอนนั้นเด็กก็ยังน้อยๆอยู่เนาะ มันก็เอาไปยากแม่นบ่ล่ะจ้ะ แล้วบัดทีนี้จะลองดูว่าเด็กน้อยเขาจะเดินไป ตลอดทางบ่กับหนูจั่งซี้นะ แล้วก็จะเอานี่รถเข็นนี่ใส่ถุงอันนี้เนาะไปเนาะจ้ะ เอ่อนี่ก็ถุงใหญ่อันบักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปขายรีไซเคิลเนาะ เอากระป๋องกับเอาขวดไปขาย แล้วก็จะด้านหลังก็จะมีขยะพร้อม ถุงขาวนี่ก็คือขยะ อันนี้ก็ถุงเครื่องดื่มเครื่องน้ำให้เด็กน้อย โอ้ยเอาละจ้า เนี่ยก็ ฝุ่นติดนี่เพราะว่าสะสมมานานแล้วทั้งเกสรดอกมงดอกไม้นี่มันจะเป็นจั่งซี้พี่น้องฝุ่นเกสรดอกไม้ <coughs> วันนี้วันหยุดเราก็พาเด็กไปทำภารกิจแม่กับลูกไปด้วยกันโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันเนาะจ้าทิ้งขยะแล้วจ้ะพี่น้องทิ้งขยะแล้วเราก็จะไปต่อนี่ก็ถุงดำนี่เนาะจ้ะถุงบักใหญ่ โอ้ย เรา ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเงินเนาะเราไม่มีเงินน้อยเก็บสะสมสะสมสะสมเราก็ไปขายอย่างสินะ ทีละนิดทีละหน่อยเนาะพี่น้องแล้วก็พาเด็กๆไปน้ำ เด็กๆนี่ดีใจเด้นี่จ๋า ตอนนี้ก็ไม่เฮลซ่า คอมเมลวิน เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะจ้ามื้อนี้ว่า แม่ต่ายและลูกจะเอากระป๋องกับขวดไปขายรีไซเคิลว่าจะได้เท่าใดเนาะ ก็เป็นเงินเอ่อคือการหนึ่งป๋องกับหนึ่งโครน มันก็ต้องเก็บสะสมไว้เนาะจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย ความขยัน เฮ็ดให้เราเข้มแข็งเนาะจ้าเนาะ โอ้เดี๋ยวหนูจะกลับด้านหนึ่งเนาะหนูกำลังแกะรถอันนี้อยู่เดี๋ยวเด็กหน่อยให้ดูเด็กหน่อยเนาะจ้าสวัสดีจ้า แกไปจังซี่ละ ไปลูกไป พอเรากระป๋องกระป๋องไปขาย เก็บสะสม สะสมเทื่อเดียวจั่งซี้น่ะ ใส่ถุงใหญ่ใหญ่ไว้จั่งซี้ไปขาย บ่แม่นเราจะไปขายได้ทุกมื้อจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ มันก็ต้องดูแรงเราพร้อม ไปไหวบ่อิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มีลูกน้อยนำ พู้นไปแล้วอ้ายกับน้อง ไก่น้อยไก่น้อยบ่ <laughs> อ๋อ inte springa så fort. บ่าวยิ้มให้ โอ้ยเนาะ บ่าวเฮ็ดงาน <laughs> เอ้ย ด้านหลังนะก่อสร้าง จะมายิ้มทำไม ยิ้มเราก็ยิ้มกลับ เอ้ย ไปต่อนะจ๊ะเนาะ มีเด็กน้อยไปนำ บรรยากาศดีอยู่จ้ะ ที่ฝรั่งเขาก็เห็นเด้อ เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวภูมิใจ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งเข็นรถนี่เขาเห็นฝรั่งเห็นเราขยัน เขาก็ยิ้ม วันก่อนบ่ยายเพิ่นทัก อั่น ยายฝรั่งทางใดนี่ล่ะหนูก็บ่รู้ เพิ่นบอกว่า เอ้าเจ้าจูง จูงรถไปนำบ่เจ้า อั่นแถมถ่ายอั่นกล้องเจ้า ตาเจ้าเบิ่งลูกนำ เจ้าคือเฮ็ดได้ว่า <laughs> หนูก็บอกหนูก็พยายามเฮ็ดไปแหล้วเนาะ บ่เฮ็ดไผล่ะสิเฮ็ดเนาะ <laughs> อ่ะลูกไปทางนี้ลูก เด็กน้อยเขาก็รู้ได้ยามเขาถ่ายวิดีโอ หนูถ่ายวิดีโอให้เด็กน้อย ไหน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  vi ska inte leka. แม่นวินอยากไปเล่นหนูบอกว่าบ่อย่าฟ้าว บ่ฟ้าวเล่นตอนนี้ กลับมาจั่งเล่น รอบกลับนู่นไป Kom den här sidan. อ๋อ เมื่อยแล้วติไก่น้อยนี่
Mamma.
นั่นเดี๋ยว
Sitta.
นั่นว่าแล้ว
Mamma.
อ่าฮะ
Sitta.
นั่นอยากนั่งแล้วนั่น ไก่น้อยอยากนั่งแล้ว Lina trött.
Mm.
Okej, men vi väntar mamma. Lina trött. ลีน่าอยากนั่งแล้วลีน่าเมื่อยว่าซั่นพี่น้องนั่นเมื่อยแล้ว
Mm.
ไปกันจ้าน่าอยากนั่ง นี่ล่ะพี่น้องก็จะแก่ไปได้บ่แม่นไปไสมาไสมันสิง่ายเดะ ถึงเราจะมีรถบ่มีรถหรือว่าถึงเราจะมีคนช่วยเข็นให้หรือบ่มีช่วยเข็นให้เราก็ต้องดูลูกเราคือเก่าพี่น้องเข้าใจเนาะ เพราะเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ เดี๋ยวเขาก็แล่นนั่นเดี๋ยวเขาก็แล่นนี่ไง สายตานี่ห้ามพลาดยังว่า ยิ่งจะข้ามถนนอิหยังซี้นะ เข้าร้านนี่ สำคัญเลย แต่แมนวินนี่บ่เคยเฮ็ดของแตกในร้านหยังเลยเดะ บ่เคยเฮ็ดทำของแตก แมนวินกับลีนาไม่เคยทำของในร้านแตก เพราะว่าหนูก็จะพยายามบอกแต่ทำของในร้านแตกเห็นบ่มันสกปรก เห็นบ่มือสิบาดเด้ อิหยังจั่งซี้น่ะพี่น้อง เด็กน้อยเขาจะรู้ เราต้อง เราต้องสอนมาตั้งแต่บ้าน สอนมาตั้งแต่บ้านแล้วเด็กน้อยเขาก็จะจำความที่เราสอนน่ะ
What, Mama?
Yeah โอเคแล้วจ้ะเดี๋ยวหนู
Hi, Mama.
ทางนี้มันจะมีรถจักหน่อยเดี๋ยวหนูจะ
Hi, Mama.
เอ่อเอาลูกก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเนาะทุกท่าน
Mama. Hi, Mama.